สบายดีพี่น้อง กระเบาะกระบะมิวกี้ พ่อสิหนีปะแล้วมื้อนี้ บ่ฮู้ได้ว่าพ่อสิไปหา ลองเว้าแล้วเว้าหลายเทื่อแล้ว ว่าพ่อไปหาเงินบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ไปหาเงินซื้อนมซื้อขนมให้หล้า ให้พ่อเฮาแล้วไปส่ง จักแล้ว ไห้เอกๆ ก็เลยสิบ่ได้บอกมื้อนี้ จักสิตั๋วว่าพ่อไปหยังแล้วนี่ คำเว้าละล่า เว้าว่าพ่อไปหั่นไปนี่ ไปหาเงิน ไปหาเงินมาให้อีหล่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ บ่ยอม ไห้ บ่ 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 บ่
ดีเด้อพี่น้อง
กอยอยู่เทิงนะ กำลังเตรียมของ บ่ได้หันหนักเด้อพี่น้อง บ่ได้แม่นข้าวเบิดหั้นดอก มีข้าวเจ้าน้อยหนึ่ง ข้าวเหนียวน้อยหนึ่ง แล้วก็จะเป็นอัน อิหยังก็ มะขาม หมากส้มโม แล้วก็พวกปลาเพิ่นนิดนิดหน่อยหั้นแหละ แล้วก็หนัง แล้วก็จะมีเส้นข้าวเปียกนะ สาวเพิ่นอยากได้เนาะ เส้นข้าวเปียกของเพิ่นสองถุง ลูกสาวก็ยังบ่ฮู้หยังดอก พ่อสิหนีปะ เห็นพ่อยกเครื่องมา พ่อสิไปไส ก็เลยว่า เออ พ่อสิเอาเครื่องไปขาย ตัวเองก็ว่าตั๋วลูก เครื่องไปขาย เอ้า อีหล่าไปเหยียบหางหมาน้อย เบิ่งแม่มันแนมเบิ่ง เอ้ย แม่มันว่า เฮ็ดหยังลูกกู แม่มันว่า เอ้ย แม่มันมาดมเบิ่งล่ะ นี่พี่น้อง กอย กอยที่พ่อเพิ่นเฮ็ด อันนี้คือนึ่งแล้ว เพราะคำว่านึ่งแล้วมันจะเหม็นเนาะ นึ่งแล้วแล้วบัดไปแล้วให้เพิ่นนึ่งอีกทีหนึ่ง มันจะอัดแข็งๆ ไว้ ไว้นึ่งเข้าตู้เย็นมันจะแข็งจับโตกันสิ เอาไปฮ้อนเขาก็นึ่งกิน หนักเติบได้นี่ หลายสิ่งหลายอย่างของกินของอยู่เพิ่นก็ยัดใส่นี่มันเลยเต็ม กอยนำของน้าสาวเพิ่น ของเพิ่นให้น้าสาวเพิ่น แล้วก็เส้นข้าวเปียกเพิ่นสองถุงพี่น้อง เออ คำเว้า โอ้ย ลองเว้า เคยเว้าหลายลบเลย ลูกสาวก็บ่ยอม อันนี้นี่ นึ่งแล้ว แต่ว่าไปนึ่งอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคำบ่นึ่งใหม่มันกินบ่ได้ดอก นึ่งพอบ่ให้แบบถือไปแล้วมันเหม็นนะ ต้องนึ่งอีกทีหนึ่ง กอยเฮาเฮ็ดเองก็มั่นใจได้ ข้อยเคยเห็นเขาเจ้าขายกรุงเทพฯ ก็บ่กล้าซื้อกิน ย้านเมาพี่น้อง ลูกสาวนั่นยังบ่ฮู้หยังดอกค่ะ
ใส่เกลือไปแล้ว
เว้าแนวอื่นค่ะ บ่ได้ บ่ยอมให้ไป เว้านั่นเว้านี่ ยั่วจั่งใดก็บ่ยอมให้ไป ถ้าเว้าว่าไปไล่สงไล่เสือแล้วก็สิยวนๆ อยู่จักหน่อย คำไปวิดก็แล้วดอกพี่น้อง ไปวิดก็แล้ว คือหว่างหั้นก็เว้าว่าพ่อไปอีหยังแหละ เด้ บ่ บ่ เห็นบ่พี่น้อง อย่าเว้าไหม จั่งนั้นมันฮู้ ตอบทันทีเลย บ่ บ่ให้ บ่ให้ไป บ่ บ่ให้
อีหล่าอยู่เฮือนนำแม่เด้
อ บ่ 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 สิไห้เลยเด้ ยังบ่ได้มัดผมให้ซ้ำ ฮุบขึ้นซื่อ
ๆ บ่ให้ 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 ไปหาเงินมาให้หล่าซื้อนม
<laughs>
ยาย
เอาเปหั่น อุ้มเอาเปนำค่ะ ลองมัน
เอาแม่เป
บ่ บ่ บ่อยากได้เงินบ่ลูก
ได้เงินซื้อนมบ่
เฮาไปมันต้องได้เที่ยวมาบ้านลูกก็สิบ่ค่อยได้หลาย ก็ได้เทื่อละพันละหยังก็พอได้ว่าจุนเจือครอบครัวไปนะพี่น้อง บ่หาจักดีมันก็บ่มีจักดีเนาะ แฮงกะเต็กอยู่ซื่อๆ ยิ้มเปยๆ โอ้โห ว่าไปไล่เสือ พ่อไปไล่เสือ เขาว่าไปไล่เสือ อยากไปนำแล้วก็ว่ามันเสือกัดคอเด็กน้อย เด็กน้อยไปบ่ได้เด้พี่น้อง เวลาอยากไปนำผู้ใหญ่ก็มีแต่ใช้วิธีนี่ล่ะ เอาวิธีอื่นน่ะ ไปสักยงสักยาน่ะ โอ้ย อยากไปนำ บ่ได้ย้านสักยา แฮงอยากไปสัก หมายถึงไปหาหมอไปฉีดยานะ บ่ได้ย้าน แต่เก่าจะย้านคำว่าไปสักยา เดี๋ยวนี้บ่ย้าน มีแต่วิธีเดียว ไล่เสือ เอาไปวิทย์ก็แล้วดอก อันไปวิทย์แล้วก็โทรมาหาเพิ่นก็แล้วดอกพี่น้อง
นั่งเป๊ะ นั่งเป๊ะ
ว้าว เกือบหมาน้อยตก ไว้ใส่เอาขึ้น มันสิตกเจ็บ เอาไปให้มันกินนมแม่มัน อย่าลิ้นมัน แม่มันแฮงบ่ค่อยมาให้นมดุนี่ เพราะแม่มันให้นมให้มันกิน หมูกิน เซเว่นที่ว่า เอ้ย เฮาก็มาไปใส่อีกว่า ไปถ้าโพดว่าในหอบถือลีเพิ่นย้านมึงนะผู้ โอ้ บ่ได้ด่าเด้ ผูกไว้แล้วบ่ <laughs> เสือเด้นี่ สองโตนี่ เสือ เชือกโซ่ แล้วก็เชือก พีเชือกแต่พี แต่มันไปเกี่ยวกกเสา ผูกไว้มันก็นอนกลางเว็น ตอนแลงๆ แล้วก็ปล่อยมันพี่น้อง สองโตมาหาโหดอันนี้ คำตัวนี้บ่มัดไว้นี่แฮงกระเต็ก แฮงแม่นอ้าวมัน คำตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็ธรรมดา ถ้าบ่มีหมู่ฮึกเหิมนำกัน แต่ก็ไล่ดูได้นี่ ใส่เอาเกิบพู้น แม่เอิ้นอยู่สวนผักพู้น นี่ หนักเติบเลย หนักหนักเลย มะขามป้อมกับหมาก เอ้ย ชัวมะขามป้อม ส้มมอกับมะขามก็หนักเติบ เข้าอีก เสือที่นอนเฝ้าหัวคันไถ ส่วนอันนี้เฒ่าแล้ว เบิ่งแน่ จ่อยๆ พี่น้อง ดี เฒ่า กลางคืนนี่แหละ ปูผ้าให้เพิ่นนอนนี่ แล้วก็ห่มผ้า เสื้อผ้าที่เฮาถิ่มแล้ว ย่างขาหลังน่ะย่างจะบ่ไหวเลยพี่น้อง ขาหน้าน่ะยังย่างได้อยู่ ขาหลังนั่นย่างเริ่มจะบ่ไหวแล้ว ดีก็ยังย่างได้อยู่ แต่เพิ่นก็แบบปวดแข้งปวดขา ย่างสิบ่ไหวหั้นนะ แล้วก็หมาเฒ่าเนาะ มันก็จะขี้หนาวเลย โตแม่ แม่บักดาด้าที่โตใส่โซ่ไว้แหละ แม่มัน เบิ่งลูกสาวก็ยั่วใส่หยังก็บ่เอา พ่อเอารถออกมาไว้ให้พ่อใหญ่ไปส่งอยู่หลัก 3 เพราะว่านั่งโตดโปดอยู่ อยากไปนำพ่อ ขนาดบ่ได้ฮู้ว่าพ่อสิไปกรุงเทพฯเด้นี่ คำฮู้จักสิส่ำใด แม่ไปใกล้ก็บ่ได้ ไล่หนี บ่ให้แม่ใกล้ ย้านแม่เอา ย้านแม่จับไว้ สิมัดผมให้ก็มา หวีผมก็บ่ให้หวี สิหวีผมก็บ่หวี ระแวง ย้านแม่จับไว้ ย้านบ่ได้ไปนำ กระเบาะกระบาบ ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นมาแต่นาแล้วก็ไปส่ง
เฮ้ย อยากจับเพิ่นไว้
<laughs>
ลอยน้ำคลองถิ่ม
อีหล่าสิไปนำเฮ็ดหยัง พ่อจอนไปไล่เสือ บ่จักแข่ บ่จักเสือ
น้ำคลองถิ่มลอย
เด็กน้อยผู้นี้ก็จะจับลงโยนลงให้แข่อยู่น้ำคลองลูก เด็กน้อยไปนำบ่ได้ลูกนะ พลอยไซมันก็บ่ได้ไป เว้าบ่ได้ได้แล้ว ทั้งเสือก็หลาย ทั้งแข่ก็หลายลูก พ่อไปไล่เสือ เดี๋ยวพ่อก็มา ไปส่งอยู่หลัก 3 คือบ้านเฮา ถ้าจะไปยังไปส่งอยู่หลัก 35 ประมาณ ขับจากเฮือนเฮาไปประมาณ 11 กิโลนี่แหละพี่น้อง ไปส่งหลัก 35 แล้วขึ้นรถสองแถว รอรถสองแถวลงสะหวันนะเขต จากหลัก 35 ลงสะหวันนะเขตก็ 35 กิโล นั่นแหละเขาเจ้าจั่งเอิ้นหลัก 35 เพราะว่าจากตัวเมืองสะหวันมาหลัก 3 มา 35 กิโล นั่งรถสองแถวลงฮอดหั่น แล้วก็ซื้อตั๋วรถข้ามฝั่ง ฮะ เป็นหยังก็ ซื้อตั๋วรถข้ามไปฝั่งมุกดาหารเนาะ หลังจากลงรถสองแถวก็ซื้อต่างหากอีกตั๋วรถข้ามฮอดฝั่งนั้น ฮอด บขส. แล้วก็ได้ซื้อตั๋วรถยิงยาวฮอดกรุงเทพฯแล้วบัดนี้ หลังจากฮอดกรุงเทพฯลงอยู่หมอชิต แล้วก็ต่อรถแท็กซี่ไปอยู่บ่อนอยู่บ่อนเซาอีก ไกลเติบได้บ่อนบ่จอนอยู่จากหมอชิตนี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เครื่องซ้อนกระสอบอีก ที่จริงมันก็บ่ได้หลายปานนี้ดอกข้าวนะ แต่ว่าถุงของอยู่ของกินแหน่เอาใส่ในนี่ มันก็เลยแบบเบิ่งคือหลาย หนักเติบเลยนี่ ส่ำนี้ก็จะเอานำเท่าใดเฮ้ย ขึ้นรถ เขาเอา100ผู้ใด 100นี่คือ วางรถยิงยาวลงกรุงเทพส่วนอันรถอยู่อัน ข้ามฝั่งอยู่พี่ก็เขาก็เอารถโดยสารเขาเจ้าก็เอาเลยนี่เอา คือแต่ละรถแต่ละขึ้นเขาเจ้าก็ต้องมีเก็บค่าเครื่องต่างหากถ้าเกิดมันน้ำหนักมัน10 โลขึ้นไป อันนี้ก็บ่ได้เต็มเนาะอันนี้ก็เป็นถุงของกินมาลูกจุกจิกนั่นแหละ มีก้อยมีเส้นข้าวเปียกมาให้น้าสาวเพิ่นมะขามมักส้มโมแหน่ อันนี้กระเป๋าเสื้อผ้า
เห็นไหม มันแก้มพอ
เบิ่งนะพี่น้อง
ไอ้หอมเลย
คิดง้อเด้พ่อใหญ่มาแต่นาจังนะพ่อใหญ่ไปส่งนี่ให้แท้ๆเลยนี่ให้แล่นน้ำรถบ่จังเลย
หอม หอมแก้ม
ผมยุ่งๆแม่ว่าสิหวีผมมัดผมให้ก็บ่ให้มัดบ่ให้หวีตื่นแต่นอนยังบ่ได้หวีผมเลย
ก้มลง เมื่อกี้หอมพ่อวันนี้
บ่ยอมมาใกล้แม่เลยนะ
เมื่อกี้หอม
นี่จะหอมหน้าผาก
หอมแล้ว
หอมแล้วแหละ
เอ๊ะ
อีหล่าอยากได้บ่เงิน
ว่าได้
คือเบ้อได้ไปวานนี่มาแต่ธาตุโพนพี่น้องเอ้ย จะว่ากินจักมันยังมันยา คัดอยากได้หยังเลยกา นั่งล้มตึงรถไปเห็นห้านขายขนมห้านได้นี่ชี้ใช่ คำอยากได้ช่างแล้วก็ยืนเผาอยู่หน้าห้านกับเจ้าแล้วก็ แม่บ่เอาลูกอีหล่าชื่อลายเลยเด่นก็ ล้มตึงรถ มิวกี้นะเป็น คนที่บ่กินข้าวแล้วนักกินนมน่ะนัก แบบว่าเด็กน้อยบ่กินข้าวแล้วมันจะกินนมเก่งนะพี่น้องกินนมดุแฮงเวลาไปข้างนอกนะมันแฮงปวดหัว แฮงปวดหัวมีแต่แนวอยากกินมีแต่แนวอยากได้คือวันมาแต่ธาตุโพนมามันก็ต้องผ่านหลัก35
น้ำแดงนี่
น้ำหยัง
น้ำแดงนี่
เดี๋ยวนี้หยัง
ผ่านหลัก35มาก็มีแต่อยากกินมีแต่อยากได้ กินจังเอาในท้องใส่กินขนมนะ กินขนมแล้วก็กินน้ำส้มน้ำหยัง
หอมพ่อเลย ที่จุ๊บเลย
ตกเด้อตกเด้อ
ดูดิ ทางนี้ นะครับ
เพิ่นหอมเด้อโหแต่เก่าเพิ่นบ่ได้หอมง่ายๆนะมีแต่ให้หมูหอม
พ่อไป
บ่ได้ยอมพี่น้อง
ไปอันนะ
ให้เอกเอก
ไปไล่เสือ
พ่อใหญ่ไปพ่อใหญ่กับพ่อจอนไปจับเสือ เสือสิกัดเด็กน้อยเออแม่นแม่นแม่นเบ็ดใหญ่เข้ามานำเข้ามาซอยยั่วมิวกี้ ยันมิวกี้ให้อยากไปนำ แม่นไปจับเสือไปจับเสือลูก โอ้ยหนักเติบเลยนี่ รถมอเตอร์ไซค์จากนี่ไปก็11 กิโลพี่น้อง จากบ่อนจะไปส่งอยู่พุ่นแหละบ้านหลัก35พู้น บ่ยอมให้แม่มัดผมแล้วบ่นะคะเฮาใกล้ก็บ่ได้ ไปบ่ได้ลูกเด็กน้อยเชื้อสิกัดคอโอ้ยย้าน บ่ได้ให้น้ำตาคอ เอออีหล่าอยู่นำแม่ใหญ่
ไม่ลงแต่รถ
โอ้ <laughs> มื้อนี้เฮาว่า อีมิวกี้ได้ไปนานำเจ้าแน่นอนบ่เด้ <laughs> มึงได้เบะอยากไปนานำเบะใหญ่เลยวันนี้มึงได้เฮ้ยช่วยเบะ
ส่งมาได้เก็บไว้แล้วเนี่ย
เออ ผู้ใหญ่มาแต่ ชงพอจอนไหลเชื้อนี่ผู้ใหญ่ไปนานี่ได้ไปนาน้ำ100%มื้อนี้นะ
ตานะกา
งัวก็มีแต่แนวเป็นพี่น้องก็เจ้าสิมาซักยางัว
เป็นไม่ได้
โอ้ยปากเปื่อยลงเล็บมั่งเบิ่งทรงนะ
มาตึกอยู่หัวขาว
กินหญ้าได้ติซะ
ก็ได้เห็น
ก็บ่เนาะ
มวยแพ้นะกาน้อยอยู่โตเฮาตะก้อย
มีแต่งัวเป็น
โอ้ยงัวจะขนาดโตผูกอยู่
โอ้ยมันบ่ได้ลงแต่รถมันก็ลงนี่ ของไล่สองสามกระเป๋าไปแล้วพี่น้อง พุ่นแหละมือใหม่ฮอดกับมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่งรถเพื่อไปฮอดมุกดาหารก็ช่วง 11 โมงช่วงเที่ยง ไปมื้อน่ะวังหันกานั่งรถตั้งแต่ 11 โมงกว่านั่งรถอยู่บขสมุกดาหารยิงยาวฮอดกรุงเทพค่ะ ฮอดอันตอนเช้าของมื้ออื่นจนช่วงดึกๆช่วงเช้าๆหั้นนะช่วงเที่ยงคืนตี 1ตี 2เพื่อนั่งรถแท็กซี่ไปฮอดบ่อนพัก เมื่อยได้นั่งรถไกลทุกคนไปกลับกรุงเทพตะกี้ก็คือกันเวลามาบ้านเวลาลงกรุงเทพนั่งรถไล่ติดไล่ต่อเมื่อยอีก มันไกลเด้
ของสามหัวแม่
หืม
แม่
<laughs>
เนี่ย เหลือแล้ว
เออ มาจังได๋ก็พาไปนาแล้วยันก็จะมาซักยางัวเนาะ
จักเป็นเห็นเนาะโอ้
เออ
งัวน้อยเป็นบาดคู่โตคู่โต
อหลี
ว่าอันซักตัวละสามตัวละสามเข็ม
ซักตัวละสามเข็ม ซ้อนำงัวพี่น้องเอ้ย
แม่เชลเนี่ย
เอ้ยน่ะมัดยุมตอนมากินข้าวซื่อ ไปไว้ สาวแพนมัดผมสวยไว้ จังได๋เบ็ดในบ่ให้ไปนานำได้ เพราะว่ามัดผมสวยนะ
ไปได้อยู่ให้บาท
เออ มื้ออื่นวันศีลดับเนาะ ลืมไปว่าแม่เพิ่นมาอยู่ใส่บาตร
แม่นความแม่นเนาะโอ้ มื้ออื่นนี่ได้ดับ
เอ้า ได้ยินนะว่า 14 ค่ำดับ ก็ว่าวันศีลดับมื้ออื่นนี่นะ เขาแม่พระชัยเขาสาวแพนว่ามื้อฮือ จักว่า 15 ค่ำบ่จักซะว่ามื้อฮือ
เจ้าขึ้นนั่นเจ้าระวังเด้อ อัน
แม่เพิ่นคิดว่าวันศีลมื้ออื่น เพิ่นเลยสิเข้ามานอนรอใส่บาตรมื้ออื่นเช้า เอ๊ะ ว่าวันศีลมื้อฮือก็สิได้ออกนา มิวกี้สิอยากไปนำอีกแล้วนี่ คันไปวิดเพิ่นก็แล้วดอกพี่น้อง
มื้อฮือบ่ตกลง
เออ มื้อฮือแหละ เขาเจ้าเบิ่งแน่น่ะเด้ เบิ่งในโทรศัพท์เขาเจ้าเด้
มาหาหน่อไม้ มาหายานางนี่ เป็นเอาให้
มื้อฮือแหละ โอเคพี่น้องเอ้ย มิวกี้ก็คือสิได้ไปนานไปใหญ่อยู่แล้วหรอกมื้อนี้นะ บ่ให้ไปก็บ่ได้ดอกนี่ อยากไปนาก็คืออยากไปนำพ่อหั้นแหละ แต่ละเทื่ออยากไปนานำผู้ใหญ่ไปใหญ่หั้น คืออยากไปนำพ่อว่าซั่นแหละ ยั่วเพิ่นไปหามัดผมก่อน ขอบคุณเบิดสู่ทุกคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง